Sorry ass DJ.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง ยมเมืองประชากับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยม วันนี้ผมมีเกมการแข่งขันหมากรุกนะครับตัดเอาเฉพาะช็อตเด็ด ซึ่งหมากฝ่ายแดงเปิดเป็นม้าโยงขวาบันลือโลกนะครับโดยขึ้นเป็นขุนวังนอก ส่วนหมากฝ่ายขาวนะครับขึ้นเป็นขุนวังในม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นั่นเอง สำหรับหมากฝ่ายขาวเกมนี้เป็นการแข่งขันกันของระหว่างอาจารย์ อวยชัยกองศรีนะครับเซียนนกกระจิบและหมากฝ่ายแดงก็คืออาจารย์สมคิด เรามาดูรูปแบบ การแก้หมากกันนะครับถึงช่วงการแปรขบวนกัน เซียนนกกระจิบเปิดเป็นโคนก้าวร้าวขึ้นมานะครับ อาจารย์สมคิดเองก็ทิ่มเบี้ยสูงไล่โคนขึ้นมา โคนถอยกลับมาตั้งลำนะครับ อาจารย์สมคิด ปูเบี้ยแกนขวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เซียนนกกระจิบกินตัดนอกในเข้าไปนะครับ เม็ดกินคืนเข้ามาขอให้พวกเราสังเกต ช็อตนี้ก่อนนะครับลักษณะเป็นโคนเทียมเม็ดนะครับขุนวังนอก วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของโคนเทียมเม็ดกับโคนผูกเม็ดนะครับในช็อตหลังว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะได้มาตีโจทย์กันอย่างละเอียดนะครับ เม็ดกินเบี้ยขึ้นมา เซียนนกกระจิบถอยโคนกลับมาตั้งลำเพื่อต้องการนำม้าไปแทนตำแหน่งโคนนี้นะครับเพื่อเกาะกินเม็ดแต้มนี้นั่นเอง อาจารย์สมคิดรู้ทันนะครับ ปูเบี้ยแกนขวาขึ้นมากันขาม้าไว้ก่อน การแปรขบวนหลังจากนี้ขอให้พวกเราจับตามองนะครับ เซียนนกกระจิบนำเรือมากดณตำแหน่งชอช้างหนึ่งแหม เรือแต้มนี้นะครับพวกเราจำไว้ให้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ขึ้นเป็นขุนวังในนะครับเรือนะครับ ตามตำราของกลยุทธ์สุดยอดเซียน2นะครับของเซียนนกกระจิบก็จะมากดณตำแหน่งงองู1นะครับการแปรขบวนขอให้พวกเราจำแต้มนี้ให้ดีด้วยนะครับ สำหรับกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่ม2นะครับ ถือว่าเป็นเผยแต้มลับสุดยอดวิชาม้าโยงขวาโดยละเอียดทีเดียว พวกเราที่เป็นนักโขกหมากรุกนะครับ ควรมีติดไว้สักหนึ่งเล่ม จะทำให้แต้มเราพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและถูกต้องนะครับ นี่คือการเรียนทักษะจากหนังสือ และภาคสนามก็ฝึกตามซุ้มจริงและเล่นตามเพโอเคนะครับ เวลาผ่านไป การพัฒนาฝีมือเราก็จะขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ก็เป็นข้อแนะนำจาก TV มาตรฐานสู่ความนิยมนะครับ เสี่ยนกกระจิบนำเรือมาจอดณตำแหน่งชอช้างหนึ่ง อาจารย์สมคิดเองก็นำเรือมากดโคนไว้ก่อนนะครับแต้มจุดอ่อนของหมากฝ่ายขาวก็จะเป็นเบี้ยณตำแหน่ง คอควาย3นะครับถ้าหมากฝ่ายแดง เป็นหมากเดินทีหลังนะครับเบี้ยจุดอ่อนก็จะเป็นณตำแหน่งขอไข่5นั่นเอง นำเรือมากดไว้แต้มนี้นะครับ ชิงความได้เปรียบที่เบี้ยสูงขึ้นสู่กลางกระดานณตำแหน่งจอจาน5แต้มนี้ อาจารย์สมคิดกินตัดเข้ามา เสียนกกระจิบนำเบี้ยกินตัดสวดขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งขุนวังนอกมีข้อดีก็คือว่าสามารถแก้ไขเบี้ยจุดอ่อนณตำแหน่งฉอชิง6นั่นเองโคนก็เลยพุ่งขึ้นมา นำคนไปรับไว้นะครับณตำแหน่งชอช้าง3ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับในจังหวะนี้ เรือเองอีกลำหนึ่งนะครับมาผูกเบี้ยณตำแหน่งขอไข่5เพื่อแก้ไขจุดอ่อนไว้ก่อนนะครับเตรียมความพร้อม เรามาสังเกตในลักษณะว่าโคนเทียมเม็ดโคนยังไม่ได้ขึ้นมาผูกเม็ดนะครับทำให้เสียนกกระจิบทิ่มเบี้ยสูงชิงตำแหน่งกลางกระดานหลังจากนั้นก็ทิ่มเบี้ยสูงไล่เม็ดขึ้นมาอีก เม็ดถอยกลับไปให้เบี้ยสูงกินนะครับ เมื่อเม็ดถอยโคนเสริมทับขึ้นไปอีกทีหนึ่งณตำแหน่งงองู3นะครับจุดประสงค์ก็กันไม่ให้โคนณตำแหน่งฉอชิง5ไหลลงมาแต้มนี้นั่นเอง ม้าเองขยายออกมาณตำแหน่งชอช้าง6นะครับเพื่อต้องการแก้เบี้ยสูงแต้มนี้ จากตามตำรา สุดยอดกลยุทธ์เซียน2นะครับแต้มนี้ถือว่าแม่ถ้ากิน2ไปหมากฝ่ายขาวจะได้เปรียบทางเม็ดนะครับเม็ดมาแลก2เบี้ยคว่ำแต้มนี้จะไม่ดีนะครับ เมื่อมาเกาะกินนะครับเสียนกกระจิบก็เลยผูกเบี้ยจุดอ่อนแต้ม คอควาย3ไว้ก่อนโดยนำเรืออีกลำหนึ่งมานะครับ ม้าเองเปิดถอยลงไปนะครับไปช่วยพวกอีกครั้งหนึ่งโดยไม่ได้กินเบี้ยสูงแต่อย่างใดนะครับ ว่าแล้วโคนตัวเก่งนะครับตำแหน่งชอช้าง3ก็บุกขึ้นไปต่อโคนทันทีเพื่อต้องการเบี้ยคู่กลางกระดานณตำแหน่งชอช้าง4นะครับนี่ไง เราจะเห็นว่า อาจารย์สมคิดสามารถกินเบี้ยคว่ำกับเม็ดกิน2ม้าตีลุกได้นะครับแต่แต้มนี้ไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมจะแกะแต้มนี้ให้ดูนะครับสาเหตุเนื่องจากอะไรถึงกับแพ้เลยนะครับถ้ากินแต้มนี้ หลังจากโคนขึ้นมานะครับ อาจารย์สมคิดต้องการกินเบี้ยคว่ำณตำแหน่งคอควาย3ก็เลยต้องการที่จะซ้อนเรือ มาแต้มนี้นะครับ เมื่อโคนไม่กินนะครับ ตัดแต้มนี้นะครับเสียนกกระจิบก็เลยไหลโคนไป กดดันม้านะครับเพื่อต้องการขู่กินเบี้ยคว่ำณตำแหน่งยอหญิง6ด้วย อาจารย์สมคิดซ้อนเรือทันทีนะครับ โคนถอยกลับมาผูกก่อนนะครับในจังหวะนี้ อาจารย์สมคิดเห็นว่าเมื่อโคนตัวหลักนะครับที่ถอยลงไปจะทำให้ช่องด้านนี้โคนตัวเก่งนะครับณตำแหน่งฉอชิง5ถือเป็นตัวหลักทีเดียวก็พุ่งลงมา แม่ ตอนนี้พุ่งลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสังเกตแต้มนี้นะครับเราจะได้แต้มตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ขึ้นเป็นขุนวังนอกนะครับ ขุนเองจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเมื่อเรือเรามาเตรียมความพร้อมหนึ่งลำแล้วนะครับ โคนไหลมาแต้มนี้ขอให้เรากินตัดดึงขุนขึ้นมาทันที เห็นไหมครับ ขุนกินขึ้นมานะครับ ถึงแม้โคนแดงจะกินลุกเราก็ใช้ม้ากินเหมือนเดิมนะครับแต้มนี้ไม่เสียหายแต่อย่างใด แดงตัดสินใจคนกินเบี้ยหงายเพราะติดขาม้าอยู่นะครับก็กินขึ้นมา ในจังหวะนี้เรากินโคนลุกทันทีนะครับลุกจ้า เบี้ยกินลงมาในจังหวะที่ไล่ม้า มีข้อสังเกตจุดนี้นะครับถ้าเมื่อสักครู่เราใช้เบี้ยสูง กินเม็ดนะครับ โคนเองก็จะกินขึ้นมาสุดท้ายก็จะมาผูกแต้มนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราเองก็จะไม่ได้เปรียบนะครับถึงจังหวะนี้ติดกินลุกนะครับถอยกลับมากินทันที แดงเองจะเห็นว่าเป็นรองนะครับถูกกินเบี้ยคว่ำไม่สามารถผูกได้ก็เลยขอถอยม้ากลับไปณตำแหน่งฉอชิง8ก่อน เซียนนกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ยคว่ำในตำแหน่งตีลุกพอดีนะครับลุกจ้า ทำให้ได้เปรียบขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ขุนเองฉากหลบลงไป ตำแหน่งเบี้ยณยอหญิง6ก็ฟรีอีก1ตัว ทางเริ่มจะได้เปรียบแล้วก็หมาก สามารถทำได้ก่อนนะครับจะสังเกตว่าเรือลำนี้มีประโยชน์ตรงอนุภาคคุงได้ของเรือหลังจากว่ากินแลกกันไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรือตำแหน่งชอช้าง1เหมาะสำหรับตีขุนวังนอกนะครับ อาจารย์สมคิดเองก็เลยทะยานม้าขึ้นมาบ่อม้านะครับเพื่อต้องการเกาะกินโคนนั่นเองในจังหวะนี้ ตาอื่นไม่มีนะครับโคนถอยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เม็ดเองก็ถอยกลับไปกันหน้าโคนนะครับ เสียนักจิบปูเบี้ยแกนขวาขึ้นไป โคนเองก็มานะครับมาช่วยพวกแล้วหลังจากนี้ เบี้ยเองก็ไหลไปเตรียมที่จะหงายนั่นเอง ขุนเองขอหลบไปในตาที่ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวถูก อาจจะถูกลุกได้นะครับในจังหวะนี้ ทรงหลังจากนี้ไปนะครับทางนี้ก็จะได้เปรียบแล้วนะครับทางนี้หงายเบี้ยขึ้นไป มาเองกลับไปต่อ ตัดสินใจกินทันทีนะครับ เบี้ยหงายกลับไปไล่มา จุดอ่อนยังมีอยู่นะครับทางนี้ ทรงหลังจากนี้ไปนะครับ ทางด้านหมากขาวก็จะได้เปรียบทีนี้เราย้อนกลับมาดูแต้มก่อนหน้านี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเรือจะมีอานุภาพที่รุนแรงทีเดียว เราย้อนกลับมาดูแต้มก่อนหน้านะครับว่าเรา เอาโคนกินเม็ดแล้วจะได้เปรียบหรือเปล่า เมื่อสักครู่นะครับ ไม่ได้กินแต้มนี้แต่อย่างใดเรามาดูนะครับถ้าเกิดว่ากินแต้มนี้ผลจะเป็นอย่างไร กินเข้ามานะครับ เม็ดเองของเซียนนกกระจิบกินโคนขึ้นไป มัดลุกจ้า ขุนติดม้าทันทีนะครับ เมื่อม้าเขากลับนะครับหรือเขากินมาแล้วก็กินจังหวะตีลูกพอดีแต้มนี้ก็ตีลูกอยู่ดีนะครับทำให้เสียม้าอยู่ดีจังหวะดีที่สุดนะครับก็คือม้าถอยกลับ เมื่อม้าถอยกลับขอให้เรานำเบี้ยสูงนะครับกินดึงขุนขึ้นมา ขุนเองก็ต้องกินนะครับแหมหลบไปถึงกับเสียม้าทีเดียว แต้มนี้ก็จะเป็นลักษณะเรือก่อนหน้าที่เรายกมาจะมีประโยชน์มากนะครับหลังจากนั้นก็จะมาแค่นี้ เมื่ออยู่ตากดนะครับขุนหลบไป เรานำโคนขึ้นไปเปิดไม่ออกนะครับ แดงอาจจะถอยกลับมาช่วยพวกก็แล้วแต่นะครับ เรายกมามาอีก แต้มนี้ก็จะเป็นฝ่ายทำก่อนเลยนะครับได้เปรียบขึ้นมาทันทีลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เรามาดูแต้มหลังจาก ขุนวังนอกนะครับแต่เป็นโคนผูกเม็ดจะเป็นอย่างไร ช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยมเองต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ที่สนับสนุนเข้ามา ขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขุนวังนอกนะครับแต่ลักษณะเป็น โคนผูกเม็ดนะครับว่าจะมีข้อแตกต่างกับโคนเทียมเม็ดอย่างไรวิธีการเดินนะครับ ก็เป็นตัดช็อตเด็ดกลับมานะครับซึ่งเป็นการแข่งขันใน POK นะครับของเซียนนกกระจิบนะครับ รีเพย์กลับไปตั้งแต่เปิดเป็นโคนก้าวร้าวขึ้นมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับเราเล่นเป็น โคนเทียมเม็ดนะครับตอนนี้โคนผูกเม็ดลักษณะจะเป็นอย่างไรวิธีการเดินนะครับตำแหน่งก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ยังคง แสดงถึงอานุภาพของเรือณตำแหน่งชอช้างหนึ่งนะครับว่าจะรุนแรงขนาดไหน หมากขาวเปิดเป็นโคนก้าวร้าวขึ้นมานะครับ ทิ่มไล่โคนโคนถอยกลับลงมาปูเบี้ยทางแกนขวาขึ้นมานะครับ กินตัดนอกในเข้าไป ถอยโคนกลับมานะครับ กันไม่ให้ม้ามาเกาะกินเม็ดนะครับ การแปรขบวนหลังจากนี้เองนะครับ เซียนนกกระจิบก็เลยนำเรือมาจอดณตำแหน่งชอช้างหนึ่งเหมือนเดิม ในจังหวะนี้นะครับ เมื่อสักครู่ ที่เป็นโคนเทียมเม็ดนะครับเขาไม่ได้เดินโคนขึ้นมาผูกแต้มนี้แต่อย่างใดแต่นำเรือณตำแหน่งยอหญิง8มาจอดณคอควาย8นะครับ แต่แต้มนี้การแปรขบวนก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งเมื่อเขาเดินโคนนะครับตำแหน่งก็จะเปลี่ยนไปเดินโคนขึ้นมาผูกเม็ดแหมดูแข็งแรงเหลือเกินนะครับ จังหวะนี้เองทำให้เราทิ่มแทงเม็ดขึ้นไป ตำแหน่งเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากถ้าไม่เดินโคนมาผูกเม็ดนะครับนำเรือเดินตัวอื่นเราก็จะทิ่มเบี้ยสูงกลางกระดานณตำแหน่งจอจาน5นั่นเองแต่เมื่อเดินโคนมานะครับตำแหน่งเปลี่ยนไปการเดินของเราก็เปลี่ยนไปแต่การแปรกระบวนจุดแรกเราคงมาจอดณตำแหน่งชอช้างหนึ่งนะครับ หมากแดงกินตัดสวนเข้ามา เราเองก็กินตัดสวนเข้าไปนะครับ ในจังหวะนี้ เม็ดเองกินตัดเข้ามานะครับไม่ได้ถอยแต่อย่างใดนะครับทรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับ เรากินเข้าไป ในจังหวะที่เบี้ยกินเข้ามานะครับ ม้ากินตัดสวนคืนไปนะครับในจังหวะที่เกาะกินโคนแต้มนี้ด้วย เรือเองนะตำแหน่งยอหญิง8มาผูกไว้ก่อน เมื่อเรือมาผูกนะครับเราไม่ได้ถอยเม็ดกลับแต่อย่างใดเอาเม็ดทิ่มแทงโคนแม่ โคนขึ้นมาถึงกับตีลุกนะครับกินเบี้ยแต้มนี้ฟรีเพราะฉะนั้นโคนดีที่สุดก็คือถอยไปตั้งลำแม่ ถอยไปจังหวะนี้นะครับ และแล้วขาวเองก็บุกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับม้าณตำแหน่งฉอชิง3นะครับทะยานขึ้นมาณงองู4จุดประสงค์ถ้าหากไม่ต่อม้าทิ้งนะครับก็จะกินเบี้ยแต้มนี้ฟรีนั่นเอง จากนี้กินตัดเข้ามานะครับ เบี้ยอิงกินตัดส่วนขึ้นไป โคนลงมานะครับ ในจังหวะนี้ ขึ้นไปผูกม้าไว้ ม้าอีกตัวทะยานมาเพื่อเกาะกินสองปากนะครับ ในจังหวะนี้ก็เลยโยนม้าถอยกลับมาต่อทิ้ง ถ้าจะกินสองต้องนำม้ามากินเบี้ยนะครับดูแล้วจะไม่คุ้มก็เลยนำโคนขึ้นมาผูกม้า ตัดสินใจกินม้าทันทีนะครับ โคนเองขึ้นมา สองดอกดูแข็งแรงทีเดียวนะครับโคนอีกตัวขึ้นมารับทันอยู่ เบี้ยเองปูลงมานะครับขุนขึ้นตำแหน่ง ต่อโคนทิ้งนะครับโคนฉากหลบตรงนี้กินเลยนะครับ ย้อนกินตัดสวนขึ้นมา แต้มนี้เกาะกินจุดอ่อนนะครับ แม่เรือเองก็มาเกาะกินโคนไว้ก่อน ทำให้ได้จังหวะที่เดินของหมากฝ่ายขาวนะครับดึงเรือมาแม่โคนถึงกับ สองปากทีเดียวถึงกับฟรีนะครับ เรือมาผูกอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ทันนะครับกินเบี้ยริมได้ จังหวะทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมานะครับ ทางนี้เกาะโคน นำมาผูกโคนอีกครั้งหนึ่ง แม่ กันโคนนะครับเพราะว่าดูแล้วเหมือนจะโดนสองเบี้ยตัวนี้หรือเปล่าแต่ไม่ทันนะครับ ลักษณะการเดินก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เบี้ยตัวนี้ถึงกับฟรีทีเดียว กินเรียบๆนะครับจังหวะนี้ได้เปรียบเพราะว่าเป็นต่อเม็ดถึง1ตัวแล้วเบี้ยไม่ขาดด้วยนะครับ โคนกินเบี้ยริมกระดานขึ้นมา ทางนี้ก็กินเข้าไปนะครับ ในจังหวะนี้แดงลอยโคนขึ้นมาลุกนะครับเพื่อต้องการกินโคนตัวนี้แล้วก็กินเบี้ยริมนะครับ แต่เห็นว่าเบี้ยริมจะไม่ขาดเม็ดสามารถถอยกลับมาผูกได้ไงถึงกับจบเกมเลยนะครับ เห็นไหมครับเทคนิคการเดินนะครับเป็นขุนวังนอกโคน เทียมเม็ดกับโคนผูกเม็ดก็จะมีเทคนิคการเดินแบบนี้แต่จุดประสงค์วันนี้ที่นำมาให้ความรู้พวกเราก็คือเรืออานุภาพรุนแรงนะครับซึ่งเป็นสไตล์การบุกของเซียนนกกระจิบณตำแหน่งชอช้างหนึ่งนั่นเองหลังจากกินจุดนี้โล่งไปนะครับเรือสามารถมาซ้อนณตำแหน่งชอชิงหนึ่งอีกลำหนึ่งแหมก็ตีคู่นะครับเพราะว่าขุนวังนอกจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นแต้มเด็ดนำมาฝากพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับหมากเด็ดแต้มเซียนนะครับที่นำเสนอไปนะครับเป็นขุนวังนอกโคนเทียมเม็ดและขุนวังนอกโคนผูกเม็ดนะครับก็มีเทคนิควิธีการเดิน จุดประสงค์หลักเราต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยนะครับว่าเดินตัวไหนเพราะนั้นการแปรกระบวนก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็มาจากสุดยอดเซียนนกกระจิบ และหนังสือดีๆที่สนับสนุนความสำเร็จของพวกเรานะครับต้องยกให้เล่มนี้นะครับกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่ม2นะ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับทางช่อง TV มาตรฐานก็มีจัดจำหน่ายให้ FC ติดต่อทางคลิปด้านล่างนี้ เหมาะสำหรับการเป็นเจ้าของนะครับเพราะว่า ในตำราเป็นปกแข็งแหมดีด้วยมีภาพเข้าใจง่ายนะครับเหมาะสำหรับ พวกเราที่เล่นหมากรุกขั้นพื้นฐานได้แล้วนะครับก็สามารถเข้าสู่การเรียนทักษะแบบนี้ได้เลยเป็นม้าโยงขวาแบบละเอียดทีเดียว ผมเองชอบมากนะครับ สำหรับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยมนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆพวกเราติดตามด้วยและซุ้มหมากรุกยมเมืองประชาก็เปิดบริการให้เราทุกวันมีมือดีคอยรับแขกอยู่ตรงซอยหทัยราษฎร์35นะครับแล้วแวะเวียนมาเล่นกัน สำหรับวันนี้ลาพวกเราไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม